จับได้ไหม
จับได้เดี๋ยว น่ารักลูกแพะนะ ลูกแพะด้วย ไม่ลูกแพะ ตัวไหนดีครับ
อะไรก็ได้ค่ะ
นี่ มันมองไม่เห็นหรอ ตัวอะไรเนี่ย นกอะไรเนี่ยนกคัสโซวารี ไก่งวงไก่งวง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับผม เรามาอยู่ที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ไป เดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ ไป ยุคเด็กยุค 90 น่าจะรู้กันครับเพราะว่าเป็นสถานที่ตอนเด็กๆที่พ่อแม่ต้องพามาตอนเด็กน้อยครับผม ไปซื้อตั๋วกัน
ไม่ไกลจ้า
เข้ามาแล้วนะครับ มาในรอบ 20 กว่าปีนะครับผมมาล่าสุดก็ตอนประมาณ3 ขวบ
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่เคยมาค่ะ
ไม่เคยมาน้องไม้ไม่เคยมา
เอ๊ะ
นะฮะ
จับได้ไหม
จับได้เดี๋ยว น่ารักลูกแพะนะ ไม่ลูกแพะ ไม่มีไอ้บาปิปาร่าด้วย
แต่มันก็สวมน้ำลาย
เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะ ห้องไหนเขาบอกว่าบาปิปาร่าไม่ถูกกับแพะก็เอาแพะมาอยู่ด้วยกันได้ไง เขาเขียวอะ ใช่อะไรลูก
ชื่ออาร์ม
เรามาดูปลาปีปลาล่านะครับ อาบน้ำอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อกอดหลังกันละอ๋อ เอาหยอกหยอกหยอกอ๋อ
Run.
เนี่ย20พอดี
มีลิงน้อยด้วยอันนี้อะไรคืออะไรเนี่ยลิงอะไรเนี่ย
ไม่ ลิงเซเลบ
ลิงเซเลบ อ๋อ
<laughs> เหมือนคนเลย
เออ
มือมันอะ
ไปดูลิง ข้างในปะ
ไป
อ๋อลิงกระรอก ลิงกระรอก พบในอเมริกาใต้กินผลไม้ดอกไม้บางชนิด ลูกนกจิ้งจก
กินคน
กวนตีนขมับแม่ง
อ๋อ มันตัวเท่ากระรอกมันเขาก็เลยเรียกว่าลิงกระรอกเข้าไปข้างในไหม
แพะเต็มเลย
มีกระต่ายขนฟูด้วย น่ารัก
เจแล้ววิ่งมาแล้ว
อ๋อ
ได้ที่หน้าประตูทางเข้านะครับ ท่านใดเก็บหมวกรถสีดำ
ชอบมันตัวไหน เอาตัวไหนดีตัวไหนดีครับ
ตอนไหนก็ได้ค่ะ
กินอิ่มหมดแล้ว
ปะ
มา
มันวิ่งมาแล้วนะ
มา เร็วเร็วเร็ว นี่ มองไม่เห็นป่ะ อ๋อ
คนใจบุญ
เหม็นเยี่ยว เอา เอาหำ หำ หำ เอาไม่สนใจเลย
มันวิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันต่อนะครับ จะไปดูการแสดงจระเข้ มีลาด้วย แพะแพะกินบอ ดูแพะ หน้าตาเหมือนไม้เลย ไปดูแสดงจระเข้ ลาเนี่ย ลาหน้ามึนจัง ทำไมลาหน้ามึนจัง ไปไหมครับน้องไม้วันนี้พี่อาร์มพาไปเที่ยววันพ่อนะ วันพ่อ
ดีใจมาก
วันพ่อก็เลยพามาเที่ยว
ใช่ดีใจ
ใช่ดีใจ ดีใจที่สุดไม่บอก กูจะนอน ไปครับเดี๋ยว ว้าวมีร้องด้วยไอ้ไม่ ไอ้มันร้องเรียกไม้เมื่อกี้แพ้ ไปแล้วคนเดี๋ยวไปดูการแสดง ของจระเข้กันนะครับไป
โอเค อ้าวกว้างๆหน่อยลูกพี่ อ้าวไปเลยนะพี่โอ
ไปดู
ในฟาร์มจระเข้ตัวนี้กันก่อน เข้าไป
หมอนตัน
โอเค ออกไปอย่างปลอดภัย โอเค เป็นที่เรียบร้อย เอาละครับสำหรับรอบนี้ ขอบคุณครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ทำการแสดงจระเข้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวพวกเราจะ เดินออกไปข้างนอกแล้วก็ไปหาดูสัตว์ต่างๆต่อไปนะครับผมไปน้องมายไปดูสัตว์อื่นต่อเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากที่ลานการแสดงจระเข้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆบริเวณฟาร์มจระเข้ว่า หลังจาก 20 ปีที่ผ่านมามันมีอะไรเหมือนเดิมหรือว่า มีอะไรแปลกหูแปลกตาไหมครับผมไปดูกันครับ ยังไงมาก็ให้อาหารไก่ อ้วนแบบน่ารักแบบตุ้มตุ้มมี่มากเลยนะ <laughs> ไอ้จระเข้ไม่ยอมกินไก่บอกว่ากูเบื่อแล้วกูอยากกินหมู คิดถึง
ดู
บรรยากาศ ป่ะหมดแล้วมีละ มีแล้ว ป่ะเสร็จละ กินอะไรป่ะ มันเอาหมวกมา
ใส่หมวกน้องทำงานทั้ง
ใช่ ป่ะเดี๋ยวไปดูสิ่งที่น่าสนใจที่อื่นต่อครับผมป่ะ
แฟนเนาะ
เฮ้ย
อุ้ย
สะกิดละสะกิดละสะกิดลูกอ่ะ
ตื่นทำงาน
อ๋อตื่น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 ทำงานทำงานหน่อยทำไมตัวเอฟจังตัวใหญ่จัง
แกะเหรอ
แกะเออแกะ แม่ จับได้ไหม
ได้ลองมาแกะนะ ร้อนไง
แกะไว้
แกะไว้เดอร์
แกะ White Dorper
ไว้ดอกอะไร
White Dorper เป็นแกะสายพันธุ์เนื้อแอฟริกาใต้อ๋อ
ทำไมแกะร้องกันแท้
ไปขี่นั่งไหม
อยากขี่อ่ะจำไม่ได้แล้ว
แดดร้อนมากเลยครับวันนี้ ไปถ่ายกับลูก ส่งให้แม่ดูแม่3 ขวบกับ27 ขวบ ส่งให้แม่ดู
แกแล้ว27อะ
นี่ครับ unseen ยุค 90 ไม่ว่าเด็กทุกคนเด็กยุค 90 ต้องเคยมาครับผมตอนเด็กๆพ่อแม่ชอบพามาที่ฟาร์มจระเข้คิดอะไรไม่ออกพ่อแม่จะชอบพามา
มั่ว
เนี่ย เออ อ่ะมาหารูปพี่หน่อย โอเคครับทุกคนกิจกรรมต่อไปเดี๋ยวพวกเราจะพากันนั่งชมวิว รอบฟาร์มจระเข้นะครับเราก็ซื้อตั๋วกันแล้วไหนดูตั๋วดิ นะครับใบ40 บาทผู้ใหญ่40 บาทเดี๋ยวรอคิวต่อไปนะครับผมอีก 40 นาทีเดี๋ยวรถไฟก็จะวนมา
ใช่ ใช่
รับอีกรอบนึงนะครับผมไป
ใช่พี่อาร์มเลี้ยง
ใช่พี่อาร์มใจดีเนาะวันนี้เป็นวันพ่อนะครับผม5 ธันวาก็เลยพาน้องไม้มา แฟนก็เปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งนะครับ
รอพ่อ
ใช่ <laughs> ไปเดี๋ยวรอขึ้นรถไฟอีกรอบอีก10 นาทีเจอกันครับผมไป
A few moments later.
น้องไม้ เตรียมตัวออกเดินทางได้
Let's go
นกคัสโซวารี เดี๋ยว เดี๋ยว นะ นี่มีกวางได้มีกวางได้ เอากวางไม่เขาเดียว กวางไม่เขาเดียวเพราะว่าอีกเขาหนึ่งก็คือเขาไม่รัก
แต่เจ็บที่ใจมันยังรักเธอ
ใช่
จอกเทศโอเค จอกเทศ อุ้ยอะไร
อะไรม้าลาโอ้ยกวาง
ว้า
โอเคครับผม ถึงเรียบร้อยแล้วครับรอบหนึ่งไป มาไปดูที่อื่นต่อ ลานะครับ ตัวสีขาวสีน้ำตาล ทำอะไรอ่ะ
กินฟางอะ กินฟาง
มีตัวเดียวเหรอ
เอาหูละ
เอาไปก่อน กลับมาเลย กลับมา
นมเหรอ
แต่ตัวใหญ่ อ๋ออัลปาก้า ไม่ชอบไม่จับ ขนนุ่มเดียวเหมือนแกะเลยวะ แพะอีกแล้วแพะเยอะว่ะพี่ว่าน่าจะเปลี่ยนจากฟาร์มจระเข้เป็นฟาร์มแพะว่ะ
จระเข้ก็เยอะ
<laughs> แพะเออ เพราะจระเข้ไม่ค่อยเยอะหรอกแพะเยอะกว่า เฮ้ยหมู ยังไง หมูเด้ง หมูแคระ บอลน่าจะซื้อเป็นร้อยอะ ทำไมเอวมันแอนอย่างนั้นน่ะ
LS
เอลเอสก็มา
ก็เหมือน LS ไง
หมูแคะ นะครับทุกคนพวกเราก็ดูอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวกำลังจะ เดินออกจากทาง เข้าแล้วครับผมครับ
ใช่ไปละไปละ
ไปกลับกันแล้ว มาบอกว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่ไปมา
อะไรคะ
ไปเดี๋ยวจะไปก่อนกลับไปแวะไปบางปูก่อนกลับเนาะ จะแวะไปที่ สถานีพักตากอากาศบางปูก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะเดินทาง กลับบ้านกันนะครับผมไป น้องไม้เดินทางที่บางปูนะครับผมระลึกความหลัง น้องไม้บอกเป็นลมไม่ไหวแล้ว
อืม
ไป <laughs>